ที่ศิลป์นะเจ้าซึ่งเป็นรูปแบบการแต่งกายแบบพม่านะเจ้าซึ่งหาชมได้ยากในปัจจุบันนะเจ้าในวันนี้ทางคณะวิจิตรศิลป์เองก็ได้ยกเอาวัฒนธรรมของพม่ามาไว้ในขบวนโดยนะเจ้าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเจ้าและก็เพราะว่าเยาวชนรุ่นใหม่อย่างเราหาชมได้ยากนะเจ้า ธาตุนะเจ้าเพื่อที่จะนำไปเป็นพุทธบูชาในการบูชาที่วัดพระธาตุดอยสุเทพนะเจ้า
ครับผมและในทุกๆปีนะครับทางคณะวิจิตรศิลป์ก็จะได้เรียกต้นไม้เงินต้นไม้ทองนะครับ นำไปถวายสักการะพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพนะครับซึ่งในปีนี้นะครับต้นเงินต้นทองก็จะอยู่ตรงนี้นะครับปรากฏต่อสายตาของผู้คนนะครับซึ่งสวยสดงดงาม ซึ่งได้แรงบันดาลใจนะครับมาจากพม่าเหมือนกันเลย
เจ้าและต่อจากต้นเงินต้นทองนะเจ้าก็จะเป็นกังสดาลนะเจ้าซึ่งบัดเดี๋ยวนี้
รู้เลยว่าเฮ้ยนี่คือสาวพม่านะครับ ต่อจากต้นเงินต้นทองนะครับก็จะเป็นเครื่องสักการะทั้งห้านะครับ
จันปีที่หนึ่งจากคณะวิจิตรศิลป์ทั้งนั้นเลยนะเจ้า ซึ่งในกู้ปีนะเจ้าทางคณะวิจิตรศิลป์รุ่นพี่เองจะได้ถ่ายทอดวิทยาทานความรู้ต่างๆให้กับน้องๆในเจ้าจันปีที่หนึ่งว่าวัฒนธรรมการขึ้นดอยของคณะวิจิตรศิลป์นั้นจะเป็นอย่างไรนะเจ้าเพื่อน้องๆได้
การใจในแบบของพม่ามาเลยนะครับผม การถ่ายทอดนะครับความรู้ความสามารถครับที่รุ่นพี่วิจิตรศิลป์ได้ถ่ายทอดมา
แล้วนะเจ้าคณะต่อไปที่จะทำการแสดงชีวิตต่อนั่นคือคณะการสื่อสารมวลชนนะเจ้า ตอนนี้ให้น้องๆคณะการสื่อสารมวลชนเตรียมตัวให้พร้อมเลยนะเจ้า
ตอนนี้นะครับขบวนของวิจิตรศิลป์นะครับที่หน้าเอาเป็นตุงช่อจานนะครับซึ่งมีความสวยสดงดงามและมีสีแดงครับซึ่งเป็น ซึ่งปีนี้นะครับผ้าห่มพระธาตุนะครับได้มีเทคนิคการสตรีนะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคจากสาขาผ้าพิมพ์นะครับ ซึ่งเป็นสาขาหนึ่งในคณะวิจิตรศิลป์นะครับผม
เราจะสังเกตได้ว่าน้องๆจากคณะวิจิตรศิลป์เองก็จะมาในรูปแบบที่ค่อนข้างร่วมศิลป์นะเจ้าซึ่งทั้งหมดนี้ก็ได้รับการฝึกฝนอย่างดีมาจากรุ่นพี่คณะวิจิตรศิลป์นั่นเองนะเจ้า